สวัสดีครับเดี๋ยวนี้นะผมพาไปดูบรรยากาศงานที่ผมไปถ่ายงานรถแข่งที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์มานะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศโดยรวมที่ผมไปถ่ายมานะครับ ไม่ได้ตัดลงหมดนะถ้าตัดลงหมดคือคลิปนี้น่าจะไม่ได้ลงเร็วๆนี้นะเพราะว่ามันเยอะมากๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ดูว่าบรรยากาศโดยรวมเนี่ยเป็นไงบ้างผมไปถ่ายอะไรยังไงมาบ้างนะครับ คือส่วนมากมันก็จะถ่ายในลักษณะแบบนี้ ถ่ายคนถ่ายรถถ่ายอะไรพวกนี้ไปนะครับ แต่ว่าการที่ผมไปครั้งนี้ผมผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งคือด้วยความที่ว่าผมไปครั้งแรกผมไม่รู้กฎของเขามากนะครับ ถ้าเป็นช่างภาพไปถ่ายในสนามรถถ้าจะไปถ่ายตามขอบสนามเนี่ยมันต้องมีหมวก นิรภัยไปด้วยนะครับนี่ ต้องมีหมวกนิรภัยพวกนี้ไปด้วย แล้วตอนนั้นผมไม่ได้หยิบไปนะก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ถ่ายข้างสนามหรือถ่ายตามขอบสนามนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมไปดูในคลิปนะครับก็จะเห็นว่าช่างภาพมีเยอะมากหลายคนนะแล้วเขาจะใส่หมวกพวกนี้กันนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ถ่ายตรงขอบสนามให้ดู แต่ว่าก็มีไปถ่ายรถในจุดที่สามารถถ่ายได้ ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะครับให้ดูบรรยากาศคร่าวๆโดยรวมนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
สวัสดีครับโดยวันนี้นะครับผมมีโอกาสได้ไปถ่ายงานรถแข่งที่สนามช้างจังหวัดบุรีรัมย์นะครับของงาน pt Racing Series ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ <laughs> ก็เป็น งานแข่งรถที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับผมก็เป็นงานแรกเหมือนกันนะไม่เคยได้ออกงานอะไรอย่างนี้เลยนะครับก็ตื่นเต้นพอสมควรนะครับก็อุปกรณ์ที่ผมจะหยิบไปในวันนี้นะครับก็จะมีเป็นกล้องเนี่ย ก็จะมีเป็น อาร์ หก นะครับมี Tamron หนึ่งร้อยห้าสิบ หกร้อย อันนี้ถ่ายรถนะ แล้วก็อะแดปเตอร์ อี เอฟ to อี โอ เอส อาร์ นะครับใช้กับสองตัวนี้ อาร์ เอฟ แปดห้า เอฟ สอง เขาบอกว่ามีถ่ายพริตตี้ด้วย สามห้าหนึ่งจุดแปด แล้วก็ สิบหก สองจุดแปด เป็น อาร์ เอฟ สามตัวเลยนะครับ ก็เป็นเลนส์ fix นะผมไม่มีเลนส์ซูมแบบระยะ normal นะมีแต่แบบเลนส์ tele ไปเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้างานจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ แล้วก็แบตสำรองเนี่ยเอาไปสักสองก้อนแบตกล้องตัวเล็ก Osmo Action สองก้อนเหมือนกันนะครับ สำรองอีกสองนะที่หมายถึงนะคือไปทั้งหมดสามนะครับ แล้วก็เพื่อ ชาร์จแบตนะครับกล้องใหญ่ไม่รู้ว่าใช้ งานหนักขนาดไหนแต่ผมรู้สึกว่าสองก้อนอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ของคอมีแว่นกันแดดไปด้วย แล้วก็ตัวเป่าลมนะครับ ตัวทำความสะอาด และที่ขาดไม่ได้เลยอันนึงผมว่าน่าจะเป็นหมวก ถ้าเป็นงานถ่ายบอลหรืองานถ่ายอะไรพวกนี้ผมจะเตรียมยากันยุงไปด้วยเพราะยุงมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับและอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็น โน้ตบุ๊กนะครับเดี๋ยวเอาไป ทำงานที่นู่นเอาไป ส่งงานอะไรที่นู่นเลยนะครับ ก็เตรียมของค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงบ้างเห็นว่าไปเจอพี่ช่างภาพมาหลากหลายเลยนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับบรรยากาศโดยรวมนะเดี๋ยวผมจะเอากล้อง ติดที่หน้าอกเอาไว้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูภายในงานกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
สนามนะครับ ก็ โอ้โหเสียง อย่างลั่นเลยครับเสียง ก็เดี๋ยวจะมีช่างภาพไปประจำอยู่ตามจุดๆนะผมต้องไปดูว่าเขาต้องพาไปที่จุดไหนบ้างนะอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปหามุมเอาเองนะผมเห็นแล้วแหละว่ามี พี่ช่างภาพเขาไปยืนอยู่ตามจุดตามจุดๆนะครับ โอเคก็ ตอนนี้ก็ เสื้อมีเดียครับ นะครับต้องลงทะเบียนเข้ามานะครับ อ่า ก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ อ๋อโอเค ขอร้อนรู้ร่วมกันครับ หนึ่งสองสามครับเดี๋ยวเข้ามาใกล้กันหน่อยได้ไหมครับ โอเคครับ ได้แป๊บแป๊บข้างหลังแป๊บนึงครับ โอเคครับหนึ่งสองสามครับ อีกรูปนะครับ หนึ่งสองสามครับ เดี๋ยวแป๊บแป๊บ พี่โอพี่โอเดี๋ยวผมขอรูปหนึ่ง หนึ่งสองสามครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามครับ โอเคครับขอรูปหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ เริ่มครับหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ อันนี้คุณเติ้ลใช่ไหมคะพร้อมไหมกับการแข่งขันในวันนี้ เต็ม ให้ตัวเองกี่คะแนนคะ ทำไมคะจริง อ่า โอเคแต่ว่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับด้วยแล้วก็ต้องขอแฟนคลับให้ผมกำลังใจด้วย
ครับผม
ฝากเชียร์เบอร์ห้าสิบเจ็ดด้วยนะคะน่ารักน่ารักนะคะมาค่ะต่ออันนี้เป็นในอีกอ่า
โอเค
เต็มร้อยวันนี้เราให้คะแนนความพร้อมเรากี่คะแนน
อ่า
เก้าสิบเก้าเลยมีอะไรอยากฝากบอกคู่แข่งไหม อ่า
พร้อมนะครับ
หวังว่าจะได้เจอการแข่งขันที่สนุกสนานมีอะไรฝากบอกแฟนคลับบ้างไหมตอนนี้
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ ครับผม
ฝากเชียร์ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับ
เมื่อกี้ได้กับทีมงานรู้จักกันได้เลยนะ เบอร์โซดายังคงครับจากที่รถครับ
หนึ่งสองสามครับ
อันดับที่สามครับชนะเทพจาก
หนึ่งสองสามครับ
ซีที
ครับ
มอเตอร์สปอร์ต
แล้วก็สองคนหนึ่งสองสามครับ
จะโอ
ครับผม
หนึ่งสองพูดแล้วครับที่พบกับที่สามกิโลครับอันดับที่ห้าครับพี่โล เมลไลฟ์สตูดิโอบ้านเรือเล็กเดอะไวท์เดอะฮักไวท์
หนึ่งสองสามครับ
หมายเลขหกสิบห้าครับ ชา
หนึ่งสองสาม
ใช่
ครับผม
แม่ครับชนะทิชา
มีนิดหน่อย
เรียบร้อย ร้องไห้ เดี๋ยวเป็นคู่มาใหม่เราเบรกรอบไปหน่อย
หมายเลขสิบเก้าครับ
น้องไว้ครับอีกทีมรักจากไว้สีเอลมาสเตอร์เม
มาเป้ มาแล้ว
มีไว้ก็มีเจ็บนะ ระวังรถหลังระวังรถหลังเนี่ยเขาบอกลิซ่านะ
หนึ่งสองสามครับ
ลิซ่าลิซ่าระวังรถหลัง
เริ่มนะครับ หนึ่งสองสามครับหนึ่งสอง
หนึ่งเก้าห้าสิบเก้าครับเจ้าเจครับธนพิพุญญาครับเรสเรสทีมไทยแลนด์บาย เอ พี
หนึ่งสองสามครับ
หมายเลขเก้าสิบสองครับ
ครับ
อับดุล อัสลานครับจากรัสเซีย
อาซีแล้วทีมบายแบบทัพไทยครับ
หมายเลขหกสิบเจ็ดครับเอาฟี่แยงครับ
จาก H Dive Motorsport ครับ
จาก
โมฟี่ยา โล ที่กับทีมของอาโหมอยู่
มาค่ะเราได้อยู่กับผู้ที่สตาร์ทเป็นอันดับที่หนึ่งของรุ่นสยามพันห้าพี่ออสสวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม
อะไรขึ้นกับหนูหน่อยได้ไหมพี่ออส วันนี้เป็นยังไงบ้างคะความพร้อมวันนี้
ความพร้อมว่าไม่น้อยครับเพราะว่าเครื่องผมของคนอาชีพครับ
อ่า อ๋อจริงเหรอ แล้วรถอะรถเต็มร้อยไหม รถเต็มร้อยวันนี้แข่งขันกันสนุกดุเดือดนะ
ครับครับครับขอบคุณครับ
โอเคอ่ะมีอะไรฝากบอกผู้แข่งไหม เออ ได้นะคะน้องมีอะไรอยากฝากแฟนคลับไหมคะ
ฝากเชียร์ด้วยนะครับเบอร์สี่สี่ครับ
แล้วขอ
เออฝากเชียร์เบอร์สี่สี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วขอส่งต่อไปที่ห้องส่งที่เรานี้เลยค่ะ
พร้อมนะครับ หนึ่งสองสามครับ
แม่พอคุยกับน้องริตาเลยเขาบอกว่าคุยเก่งนะ
หนึ่งสอง ครับ
ถ้าคุยกับผมคุยไม่ค่อยเก่งขออันดับที่หนึ่งของพันห้าครับปฐมพงศ์อันดับที่สองเป็นของคนนี้ครับ
ที่สิบสามนะครับหมายเลขแปดครับโคจิ ยูสุ
มูโตะหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
ซีมาบริกฟูเชียนคริสตอร์ครับ
เชฟแบกออกสตาร์ทเป็นอันดับที่สามในรุ่นของสยามพันห้าครับ
ครับผม จะมีรถมีปัญหาครับต้องรอดูนะครับว่าในการแข่งครั้งนี้จะเป็นอย่างไรครับผม
พี่กัดมองหน่อยนะครับ หนึ่งสองสามครับ
อันดับที่สี่นะ
หนึ่งสองสามครับ
มาสิบเก้าครับ
ครับ
เดินเดียวกันครับมาตั้งเบนเข้ากลางครับฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ สองจุดศูนย์ดีเซล
ดีเซลนะ รถใหญ่
ล้อสวย body ใหญ่ ซื้อไปแล้วทำประตูบ้าน เลี้ยวเข้าบ้านให้ได้
ใจก่อนก็คือตรงข้างๆก็คือธงดำก็คือไม่เข้าสามรอบแล้ว
ครับ
ก็จะมีการการแข่งขันว่าต้องออกจากการแข่งขันทันที
ยุติการแข่งขันเลยซึ่ง
สำหรับรถนะ
ถ้าคุณจำธงนี้ได้คุณไปแข่งสนามไหนก็ได้ทั่วโลกเพราะมันใช้ธงแบบเดียวกันหมด
ถูกต้อง ถูกต้องไปครับ
แล้วแล้วแบบนี้ไปได้เลย
ไปไปเรื่อยไปได้ครับออกตัว
ครับผม
ครับผม
ใส่กระเป๋าโหลดเลยนะ น้องจะเดินยี่สิบโลนะ
เดี๋ยวเดินไปสวัสดีพี่เอกดีกว่า
บรรยากาศดีครับในช่วงเช้า เอ ยี่สิบเอ็ดครับโอ้โหคันนี้ แรปไลน์มาใหม่เอี่ยมเลยครับโมโทนิกครับ
รถ
น้ำมันเครื่องคุณภาพระดับโลกจากประเทศเยอรมนีครับ
ผมเจอประจำผมทำสวน
ก้าวเข้ามาเป็น
<laughs>
สปอนเซอร์ครับสนับสนุนการแข่งขัน Honda One Make Race มากเลยก็จะเริ่มต้น
อันนี้จิบจิบครับ <laughs> จิบจิบครับอันนี้
ร่วมงานกันครับในฐานะ partner ตั้งแต่สนามนี้เป็นต้นไป นี่คือคุณกิติรัตน์เพชรมหิตครับกรรมการผู้จัดการจากวินไวส์มาร์เก็ตติ้งจำกัดครับ สร้างความลำบากให้กับนักแข่งพอสมควรครับแต่ก็เป็นความท้าทายครับทุกท่านก็อย่ามาติดตามกันดูครับในส่วนการแข่งขัน นะครับก็น่าจะเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดครับ บิ๊กบอสครับคุณอโนไทยยังทำวงการครับ ปีหน้าอย่าลืมนะครับเรากำลังเริ่มต้นการทำงานแล้ว มีความสดใหม่และก็ความหลากหลายแน่นอนครับ มีการยืนยันมาจากคุณอโนไทยบิ๊กบอสของพวกเราครับว่า จะมี Honda City Hashtag One Make Race รวมไปถึง Honda Civic One Make Race ด้วย นะครับมาติดตามแล้วก็ ลุ้นไปด้วยกัน รายละเอียดต่างๆก็จะมีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ครับอยู่ระหว่างการหารือแล้วก็ภายในวันนี้น่าจะมีการพูดคุยกับ หลายๆสำนักหลายๆทีมครับเพื่อหารือทางออกร่วมกัน บิ๊กกิติพงศ์อาจินวัชชาครับ pt ออโต้แปดบูเก้นไทยแลนด์ เจ้าของโพครับคุณผู้ชม สองนาทีเก้าจุดสองหนึ่งศูนย์ เวลาที่ทำได้นี่เร็วมาก นี่ครับเป็นสถิติใหม่ของการแข่งขันรุ่นนี้ครับ ถ่ายในซุ้มของโปรโมชั่น รถแข่ง บี หกสาม ครับ นักแข่งคนนี้เนี่ยเติบโตมาจากเป็นเกมเมอร์นะครับแล้วเขาก็ค่อยๆขยับขึ้นมาพัฒนาอย่างรวดเร็วครับ ในโปรเจกต์ของ pt Motorsport
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขอรูปหนึ่งได้ไหมครับ
ตอนนี้เป็นนักแข่งแถวหน้าในตัวรางวัลเอเวอเรสต์แล้ว
นะครับหนึ่งสองสามครับ
ขยับมา
หนึ่งสองสามครับ
ในกริดที่สองครับ
ครับผม
ว่าที่คุณพ่อครับ เบสกันทเมธจิระโชคชัยวงศ์ครับ
หายไปไหนหมดวะ
เอ เอส Motorsport ปักนิโล racing ทีมอยู่ในกริดที่สองครับเบส กริดที่สามครับเป็นผู้บริหาร รุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็เป็นนักแข่งคลาสเอครับ คุณแอม พีรพงษ์เอี่ยมลำเนาครับ หมายเลข เอ ยี่สิบเอ็ด จับรถแข่งคันนี้ครั้งแรกครับแล้วก็ได้ออกทางที่สามมาต่อตรงนี้ครับน้องมินนี่สิตาวี
เริ่มนะครับ หนึ่งสองสามครับ
ลิ้มนันทรัตน์ครับ
หนึ่งสองสามครับ
อยู่ในปีที่สี่ครับของมินนี่ นี่ครับคุณนายจากเอ็กเซอร์
หนึ่งสองสามครับ
สนับสนุนรถแข่งหลายคันเลยครับ
สองสาม
สี่สี่หกครับนายจิตปัญญา เดินได้ racing ครับแอคชั่นเหลือล้นครับนี้แล้วเวลาเขาก็เดินเรื่อยๆแต่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตชื่อเขาไม่เก่าครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูครับกับทางที่เราผลงานเป็นอย่างไร เอทีออโต้
ขอขอรูปหนึ่งนะครับ
ส่งเข้าร่วมแข่งขันครับในสนามนี้
เออ
บิ๊กบอสสุโรไทยเลยครับถ่ายทุกคนเลยครับ
โอเคได้
สี่ห้าสามครับอาร์มวิทยาศิษย์โพพวกครับ ภูเก็ตไทยแลนด์สิงห์อาร์พีเอ็ครับ
ขอรูปหนึ่งนะครับ
สี่สามเก้าครับนี่ครับเจ้าของฉายาเครื่องบินของแท้ครับ
ครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
ถ้าใครเห็นในโซเชียลมีเดียครับเขาโผล่มาจากห้องเครื่องครับคุณผู้ชม
ครับผม
ไม่ได้ qualify ครับต้องมาต่อท้ายแถวจากศูนย์รวมพลังงานสะสม
ขอรูปหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามครับ
ดีนี้ครับ อาจารย์แก้วอาสา
หนึ่งสองสามครับ
เอยี่สิบเจ็ดครับเป็น test driver ครับก็
ครับผม
มาขับแทนซูเปอร์แม็กซ์ครับซูเปอร์แม็กซ์เบอร์สี่ด้วย ดูเดือดแน่ๆครับ race นี้ อากาศสดใสมากแล้วก็ลมถือว่าค่อนข้างแรงครับ ช่วงเช้าเช้ายังไม่ร้อนมากแดดแรงแต่ว่าอุณหภูมิถือแต่ยังไม่สูงนะ น่ารักษาตำแหน่งผู้นำเทอร์โบเรสได้หรือไม่ ขณะที่นาจูนะที่ออกจากจุดท้ายท้ายครับ
หนึ่ง
ต้องพยายามรักษาความได้เปรียบบนสนามแชมเปี้ยนชิพไว้ให้ได้
<laughs>
นี่ครับก็ขอต้อนรับคุณจิตรชาญจิตชัยครับผู้บริหารจากโมโทลินครับ
ขออนุญาตนะครับ ครับผม
พูดคุยอยู่กับ
รูปหนึ่งนะครับ
คุณอโนไทยครับคุณพิธาอยู่
สองสาม
ปีหน้าก็ confirm ครับคุณวันเรสลุยต่อ รถแข่งสีเขาจำลองมาจาก ปอร์เช่ในวาระครบรอบ ผมจำไม่ได้นะครบรอบกี่ปีครับฉลองวาระนะครับเป็นลาย Limited Edition เอ ยี่สิบเอ็ดนี่คือดูแลครับ
จะขอรูปหนึ่งนะครับ
ธีรพงศ์ลำเภา ผู้บริหารจากทีวีครับ
หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ ครับผม
บี เอ็ม มอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้ว ภาพลายสติ๊กเกอร์โวโทนิกเต็มคันเลยครับ น้ำมันเครื่องระดับโลกสัญชาติเยอรมัน
ขอรูปหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
เกรดสูงสุดของโวโทนิกเนี่ย
แล้วขอพริตตี้นะครับ
ใช้ได้ทั้งเครื่องเบนซินแล้วก็เครื่องดีเซลนะครับ
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ
จุดเด่นคือ อุณหภูมิของ
ขอบคุณครับ
ตัวน้ำมันนะครับที่มันสามารถยืดหยุ่นแล้วก็ปรับอุณหภูมิได้แบบอัตโนมัติ เมื่อความร้อนสูง ตัวเนื้อของน้ำมันเนี่ยมันก็จะ มีความข้นมากขึ้น
อืม
นี่คือสจวตครับจากรอยสทครับที่เกาะไทยสามพุทธาวีครับ แข่งขันก็ได้รับการรับรองจาก ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมกีฬาหรือว่ารอยสทนั่นเอง
ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ
สุดยอดสนามครับสนามในวันนี้
รูปหนึ่งนะครับ
เป็นเทเปอร์จากเอ็กเซอร์ครับ มาทีมทำโลกให้กับรถแข่งเฟส
หนึ่งสองสามครับ ครับผม
การแข่งขัน อีกสักครู่ครับ กำลังจะเริ่มต้นแล้ว นี่ ทีมภาพของเราก็พยายามเก็บ
ขอรูปหนึ่งนะครับ
บรรยากาศสดๆโดยติดตามให้ชมครับ สาวๆจาก ที พี ไม่ตอน racing Series ครับ
ครับผม ขอรูปพริตตี้หน่อยนะครับ รูปพริตตี้หน่อยนะครับ
บอกคุณทักทายแฟนๆครับ
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ ครับผม
เสียงโหวตดัง
เบนจะบานในบิ๊กออก จะบานในบิ๊กออกเนี่ยดูดเบสเลย
ป้ายห้านาทีขึ้นแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
เขาจะคำว่าโดดเบสนะ เข้าใจใช่ไหม
ครับผม
เปลี่ยนตัวจากโมโทวีครับ
เพราะว่าดูอยู่แล้วพักเรารู้ ร่วม หกห้าหรือเปล่า เรารู้แต่ เดี๋ยวเราพิการ มาสนามเดียวเท่านั้นเองนะครับให้เราก็พูดกันปากเรียนการแข่งไปเลย ยี่สิบปี ก็แฮปปี้ร่วมยี่สิบปีเลยอ๋อผมผมก็มาตั้งแต่หลังคอน นะครับคือคอนโค้ชยังแข่งอยู่ อ๋อใช่ จังหวะตกรอบผมก็ขึ้นไปเห่าเนี่ยไม่เห็น ยอมครับเดี๋ยวรอปีรักแทบจะเสียงเลยสักคันครับอยากคุยกันสักสามคันครับ เดี๋ยว ก่อนสัมภาษณ์ต้าต้องเปิดไตเติ้ลหน่อยคืออะไรนะ
สามสองหนึ่งครับ สามสองหนึ่งครับ
ทำได้จะพี่ตาทำได้จะ
สามสองหนึ่งครับ สามสองหนึ่งครับ ครับผม
มาเรียวๆเลยเป็นไงบ้างความรู้สึกของการแข่งขันในวันนี้คะ
เค หกจุดห้า Racing Circuit ครับนำรถออกมาติดทางคอนเดอร์กันได้นะบัดนี้
Marshal ที่ยืนอยู่ด้านท้าย track ครับ ถ้าเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะโบกธงเขียวส่งสัญญาณให้กับจุดสตาร์ทครับว่าทุกอย่างพร้อม พร้อมที่จะเริ่มทำการแข่งขันกันได้นี่ครับ
เขียวมาแล้ว
อืม น่าจะเคยอยู่วงดุริยางค์มาก่อน
พริ้วเลยพริ้วเลย
<laughs> ฟิวเลย เอาละครับไฟห้าดวงดับเริ่มต้นการแข่งขันในรุ่นของสยามทรัคครับออกไปแล้วครับ โอ้โหได้เลย โอ้นำไปเดียวๆครับวิ่งสบายๆต้องมาดูครับกลุ่มนี้จะเป็นไงใน turn หนึ่ง โอเค
โอ้โห กระบะควันดำ
ไม่มีการกระทบกระทั่งกันถือว่าดีแล้ว การออกนอก track ใน turn หนึ่งในการออกตัวกรรมการจะตอนนี้มีการตรวจสอบในเรื่องของการปล่อยสตาร์ทครับว่า มีฟาวสตาร์ทกันหรือ jump start หรือเปล่า โอ้โหเยอะแยะไปหมดครับรถสามสิบกว่าคันสามสิบคัน ของสยามทรัคครับ turn ห้าครับ turn นี้จะเป็น turn ที่รถหลุดกันบ่อย แต่ก็ต้องระวังนะครับเพื่อไม่ให้ไปกระแทกกับเพื่อนๆที่กำลังแข่งอยู่ ตรงนี้ครับ อย่างอนุวัฒน์มณีอินครับสตาร์ทที่สุดท้ายตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับที่ยี่สิบสองแล้ว โอ้โหจุดตรงนี้ครับหนึ่งสองเป็นอย่างไร เบรกกันให้ดีเลือกลายกัน
และก็ต่อด้วยอันดับ สองครับคุณภูริมาศอินจันทร์ครับ และผู้ชนะน้องมินนี่สิทธาวีครับ โอเคครับเรียนเชิญคุณเจบัญชาครับเรียนเชิญพี่หลุยนะครับเรียนเชิญคุณมิกิครับจากริสไว้นะครับถ่ายภาพหมู่ด้วยกันครับ น้องๆจากริสไว้ประกบข้างเลยครับ สวยงามครับ
วันนี้นะครับเป็นวันที่สอง ของการมาถ่ายนะครับจริงๆพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะวันนี้ก็เหมือนจะช้าที่สุดแล้วนะครับวันนี้ก็หกโมง สิบนาทีหกโมงเก้านาทีหกโมงสิบนาทียังไม่ได้กลับนะครับตอนนี้ก็นั่งทำภาพอยู่ นะครับก็อาจจะได้เห็นบรรยากาศบางอย่าง ที่ ไปถ่ายมานะครับก็จะมี พี โอ วี ให้ดูด้วยตอนที่ไปถ่ายนะครับวันนี้ก็จะเน้นถ่ายที่ทางพริตตี้อะไรวันนี้เป็นหลักนะครับวันนี้ก็นั่งทำนะครับอ่าเนี่ยนะครับก็ นั่งแก้สีไปนะครับ นั่งแก้สีไปนี่ก็มีเนี่ยหกร้อยกว่าภาพนะเป็นพริตตี้กับรถแข่งนะครับ ที่ถ่ายคู่กับรถนะเออที่ถ่ายก่อนรถจะเริ่มแต่ถ้าแบบเอาที่รถเริ่มไปแล้วอะอันนั้นต้องหัก คือจริงๆถ่ายกดมาชัตเตอร์วันหนึ่งเป็นพันอย่างวันนี้น่าจะกดไป สองพัน กว่าๆชัตเตอร์มันไปเยอะตรง การถ่ายรถเพราะว่าผมถ่ายแผนตั้ง speed shutter ไว้ต่ำๆแล้วทีนี้ภาพเสียมันก็เลยเยอะนะครับจริงๆได้ไม่กี่ภาพหรอก ตอนนี้ก็ เดี๋ยวค่อยทำไปเรื่อยครับก็ผลงานก็เดี๋ยวให้ดูในเพจแล้วกันนะครับว่าไปถ่ายมาเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค
เป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศงานแข่งนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับคือ ก็จะวนๆอยู่ในนี้นะ จริงๆก็ตัดออกหลายๆส่วนไปค่อนข้างเยอะแบบว่าช่วงนี้ผมเดินไปที่ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรนะครับเดินตามเดินในสนามให้ดูบรรยากาศในสนามนิดหน่อยนะคือผมไม่สามารถเข้าไปตรงกลางสนามได้นะครับก็เลยได้บรรยากาศแบบประมาณนี้นะครับแต่เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปทำอีกเนี่ยทีนี้เดี๋ยวจะได้เห็นอีกหลากหลายมุมมองนะครับแล้วก็จุดบางจุดเนี่ยอย่างห้องทำงานของช่างภาพเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนั้นนะเพราะว่าเอาจริงมันเป็นที่สำหรับทำงานนะผมไปนั่งถ่ายไปนั่งพูดน่าจะดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ให้เป็นห้องสำหรับทำงานของช่างภาพไปจริงๆมันเป็นห้องใหญ่นะช่างภาพไปกันเยอะมากนะครับแล้วก็เขาจะไปทำงานส่งงานกันในนั้นนะห้องมีเดียนะครับบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปถ่ายรถอื่นๆนะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมมาตัดลงในช่องให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลานะครับสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ